สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 16 สิงหาคม คุณได้ 4 ดาบเขาได้ 3 ถ้วยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่คุณผ่อนคลายนะคะ สบายๆมากขึ้น อาจจะเคยมีปัญหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงานก่อนหน้านี้ แต่วันนี้จะเป็นวันที่คุณพักเรื่องของปัญหาไว้ก่อนนะคะ รวมถึงเรื่องความรักด้วยนะ ถ้ามีอะไรที่ยังขัดแย้งกันอยู่เนี่ย คุณก็พักนะคะ สงบศึกก่อนช่วงนี้ แฟนคุณได้ 3 ถ้วยเป็นไพ่ที่ดีค่ะ มีเรื่องน่ายินดีนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานนี่ก็หมายถึงได้รับความร่วมมือที่ดีนะ แล้วก็ในบางท่านอาจจะได้ไปพบเจอเพื่อนฝูงหรือว่าญาติมิตรก็ได้ ส่วนในเรื่องของความรักก็หมายถึงความสามัคคีความเข้าใจนะคะ ที่คุณสองคนมีให้กัน อย่างที่บอกนะคะปัญหาอุปสรรคบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องยังพักเอาไว้ก่อนแล้วค่อยแก้ไขเมื่อพร้อมนะ มันมีไพ่ Legend Factor เข้ามาแปลว่ามันยังมีอุปสรรคอยู่นะคะ บางประการที่เราอาจจะยังไม่สามารถแก้ไขได้นะในส่วนความรักอะนะคะ แต่ว่าคุณสองคนก็เลือกที่จะมีความสุขในช่วงนี้ก่อน แล้วพร้อมเมื่อไหร่ค่อยแก้ไขนะคะ In the near future ก็แปลว่าเร็วๆนี้แหละนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะลงตัวนะสำหรับคนโสดสนิทนะคะ คุณอาจจะไม่ได้มองหาใครเป็นพิเศษ แต่มีโอกาสจะได้เจอคนใหม่ๆเยอะนะช่วงนี้นะคะ ยังไงก็ลองพิจารณาดูค่ะ